ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงผีเอาใหญ่ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมอีกบาเรบาจะเอาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะ เมื่องานนี้แมนยูติดต่อไปยังทางด้านของการอสบาเรบาสัปดาห์นี้เพื่อที่จะสอบถามถึงสถานการณ์ของนักเตะกับทางด้านของฝั่งไบรตันโดยแมนยูกำลังดำเนินการเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับเบนจามินเชสโกก่อนหน้าของฝั่งแอร์แบร์ซิกโดยหวังที่จะเสริมแนวรุกให้กับทางด้านของทีมของโรเบนอาโมริมหลังจากที่ได้มาติอุสคุนยาและก็บาเรอันเอเบโบไปแล้วก่อนหน้านี้แม้ไรซิกเองจะต้องการค่าตัวของเชสโกมากกว่า 80 ล้านยูโรแต่ราคาที่สูงลิ่วนั้นไม่ได้ทำให้ผีแดงเองลังเลใจซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับยักษ์ใหญ่ของบุนเดสลีกาเยอรมนีแล้ว น่าสนใจที่มีการรายงานข่าวระบุได้ว่าผู้บริหารระดับสูงของแมนยูกำลังวางแผนที่จะเสริมทัพครั้งใหญ่อีกหนึ่งหนโดยการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาระบุเลยนะว่าแมนยูได้ติดต่อไปยังทางด้านของแคมป์บาเดบาวัย 21 ปีเพื่อสอบถามถึงสถานการณ์นักเตะในครั้งนี้อย่างไรก็ตามไบรตันก็วางแผนที่จะเก็บดาวเตะทีมชาติแคเมรูนไว้กับสโมสรต่อไปขณะที่ค่าตัวของเขาจะมีราคาที่สูงและก็ถูกมองว่าเป็นข้อตกลงที่ยากมากเลยนะโดยผีแดงวางแผนที่จะพยายามในการคว้าตัวมิดฟิลด์คนใหม่หลังจากที่เซ็นสัญญากับมาเชสโกในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็อีกหนึ่งตัวละครที่โผล่ขึ้นมาอยู่ๆแมนยูก็อยากได้ซะอย่างนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาแล้วยังไงงูพิจารณาในการที่จะคว้าตัวซานโชหากว่าแห้วลุกแม่นนะเมื่องานนี้อินเตอร์มิลานตกเป็นข่าวว่ากำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวจาดอนซานโชปีกส่วนเกินของฝั่งแมนยูหากพวกเขาไม่สามารถที่จะเซ็นสัญญากับอาเดโมราลุกแมนกองหน้าของอาตาลันตาในครั้งนี้ได้โดยลุกแมนเองก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอินเตอร์มิลานอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าดูเหมือนว่าราคาที่อาตาลันตาเรียกร้องจากทีมของคริสเตียนคิวูนั้นสูงจนเกินไปโดยกาเซต้าเดโรสปอร์ตรายงานข่าวบอกว่างูใหญ่เองนั้นกำลังเริ่มมองหาทางเลือกอื่นแล้วหากเขาล้มเหลวในการที่จะคว้าตัวลุกแมนในครั้งนี้ซานโชเองเหลือสัญญากับแมนยูเพียงแค่ปีเดียวและก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับจูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่มีการรายงานข่าวบอกว่ามาลายเองก็ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการจะเซ็นสัญญากับอดีตปีกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามอินเตอร์ได้พิจารณาซานโชและก็คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูกองหน้าของฝั่งเชลซีเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้หากว่าพลาดบรุกแมนโดยซานโชเองนั้นมีข้อได้เปรียบตรงที่เขาเองนั้นจะทำให้งูใหญ่เสียเงินน้อยกว่าการซื้อบรุกแมนหรือว่าเอ็นกุนกูอย่างมากเลยนะขณะที่ราคาของเขาอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านยูโรในครั้งนี้เท่านั้นเองนะผมเป็นว่างานนี้จาดอนซานโช ก็ใกล้จะปิดดีลแล้วเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงงานนี้คนต่อไปนะฮะเมื่อจอจะปิดดีลเชสโก้แล้วยังไม่พอแมนยูต้องลุยอีกที่หวังจะกระชากแข้งเป้าหมายคนใหม่เติมโหดให้อโมริมแบบว่ากระอักไปเลย โดยกันนี้จอปิดดีลเบนจามินเชสโก้ยังไม่พอนะฮะเมื่อแมนยูเองนั้นลุยอีกหวังจะกระชากแข้งเป้าหมายคนใหม่เติมโหดให้บริเวณอาโมริมโดยกันนี้จอปิดดีลในการจะคว้าตัวเบนจามินเชสโก้ยังไม่พอเมื่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลุยอีกนะฮะหวังกระชากแข้งเป้าหมายคนใหม่เติมโหดให้กับบริเวณอาโมริมแม่ทัพของทีมชาวโปรตุเกสนะโดยยักษ์หลับแห่งชายคาโอลด์แทฟฟอร์ดเองก็คว้าแข้งใหม่มาร่วมทีมแล้ว2รายด้วยกันประกอบไปด้วยมาเตอุส คุนยาตัวรุกชาวบราซิลจากหมาป่าวูฟดันบันเดอร์และก็บรตันเอมเบโมตัวรุกชาวแคเมรูนจากด้านของพึ่งพิฆาตเบรนฟอร์ดรวมถึงมีข่าวว่าใกล้ที่จะปิดดิวเบนจามินเชสโกกองหน้าชาวสโลเวเนียมาจากทางด้านของเดอะเรดบูลแอร์แบริซิกกระนั้นปีศาจแดงแมนยูเองก็ลุยกันต่อในตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อพวกเขาเองนั้นแสดงความสนใจในตัวของคาร์ลอส บาเรบาห้องเครื่องเชิงรับชาวแคเมรูนของนกนางนวลบาริตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกระนั้นนี่อาจจะเป็นดีลที่ไม่ง่ายจนอยากจะบอกได้เลยนะว่าดีลที่ผ่านๆมานั้นเนื่องจากว่าต้นสังกัดของแข้งรายนี้ประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ100ล้านปอนด์หรือราว 4,318 ล้านบาทในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะมีข่าวซะอย่างนั้นขนาดว่าจะปิดดีลกับเชสโก้แล้วนะฮะยังมีเพิ่มมาอีกเหรอเนี่ยผีอะไรมันจะขนาดนั้นเรามาดูข่าวต่อมากันครับ ก่อนแม็กโทมิเน่นะเมื่องานนี้10แข้งสุดเซอร์ไพรส์เคยติดโผบาลงดอร์แบบงงๆในครั้งนี้ เมื่องานนี้แม็กโทมิเน่อาจจะเป็นแข้งมาแรงที่ติดโผชิงบาลงดอร์นะครับผมปี 2025 แต่ก่อนหน้านี้ก็ยังคงมี10แข้งสุดเหนือความคาดหมายที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลลูกบอลทองคำแบบชวนอึ้งทั้งอดีตแข้งลิเวอร์พูลกองหน้าจากอิรักจอมถล่มประตูแอฟริกาและก็อีกเพียบเลยว่ากันว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ดาวเตะ ทีมนาโปลีเองก็ติดโผเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลบาลงดอร์ประจำปี 2025 แม้จะไม่มีตำแหน่งในทีมตัวจริงของแมนยูแต่กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้ย้ายมาระเบิดฟอร์มกับทีมนะฮะพาทีมดังของเซเรียอา ซิลสคูเดโตได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเขาคนนี้ได้รับตำแหน่ง MVP ในครั้งนี้กันอีกด้วย แม้ว่าแน่นอนว่าอาจจะไม่มีสิทธิ์ได้รางวัลบาลงดอร์มาครอบครองแต่ว่าสตาร์ในวัย 28 ปีรายนี้มีชื่อได้ร่วมลุ้นหลังจากที่สร้างผลงานในช่วงซีซั่นแรกของเขากับลีกอิตาเลียนได้อย่างน่าฮือฮาจากการยิงไปทั้งสิ้น 13 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ในทุกรายการซึ่งก่อนหน้านี้ 9 ปีกับทีมชุดใหญ่ของผีแดงเองนั้นเด็กปั้นของชินโอลด์แทฟฟอร์ดก็ไม่เคยยิงได้ด้วยตัวเลข 2 หลักมาก่อนเลยยกเว้นช่วงซีซั่น 23 ที่ซึ่งพ่อค้าแข้งเลือดวิสกี้ยิงได้มากที่สุดรวมแล้ว 10 เม็ดในทุกรายการ อย่างไรก็ตามก่อนจะถึงคิวแม็กโทมิเน่เคยมี 10 นักเตะ ที่ถูกเสนอชื่อซิลรางวัลบัลลงดอร์แบบน่าฉงนหย่อนใจมาแล้วด้วยซ้ำไป เริ่มกันที่เฟเดริก คาดูเต้อดีตกองหน้าทีมเวสต์แฮมและก็สเปอร์มีชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ปี 2007 สมัยย้ายจากพรีเมียร์ลีกไปค้าแข่งกับเซบียา ซึ่งเป็นเพราะว่าในช่วงซีซั่น 2006 และก็ 2007 นั้น อดีตสตาร์ทีมชาติมาลีกระทุ้งประตูในลาลิก้าได้ 21 เม็ดน้อยกว่ารุชฟานิโตรอยดาวซันโวสูงสุดที่ 4 ประตู และก็งานนี้เหนือกว่าดาวดังลิโอเนลเมสซี่และก็เฟร์นันโด ตอเรสซึ่งเข็นได้อยู่ประมาณ 14 ประตูเท่ากันกระนั้นก็ดีแม้ว่าจะได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของชื่อแอฟริกา แต่คาดูเต้คว้าอันดับที่ 11 ของการแจกรางวัลบัลลงดอร์เลยนะ ต่อมาจะเป็นคริส อดีตกองหลังทีมชาติบราซิลของสโมสรลียง เคยมีชื่อเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ 2 หนในปี 2005 และก็ 2006 แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับเสียงโหวตเลยแม้แต่คะแนนเดียวทั้ง 2 ปี คริสเองอำลาลีกเมืองน้ำหอมไปค้าแข้งกับกาลาตาสลายปี 2012 ก่อนจะหวนคืนบ้านเกิดไปร่วมทีมเกรมิโอ และก็บรีไทยกับวาสโกดากามาในปี 2014 ต่อมาก็จะเป็นเยนส์เรมันตราบถึงขณะนี้เรฟยาซินยังคงเป็นนายทวารมือหนึ่งที่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์เนื่องจากว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะมีคนโหวตเสียงนี้ให้กับผู้รักษาประตูสำหรับเรมันเองเขาได้อันดับ 16 นะฮะหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลในช่วงซีซั่น 2005 โดยทีมปืนใหญ่เข้าชิงชนะเลิศด้วยแชมเปี้ยนลีกแต่พ่ายต่อบาร์เซโลนาไป 2-1 ในครั้งนั้น นอกจากนี้อดีตนายทวารทีมชาติเยอรมัน ยังคงสร้างสถิติในถ้วยหูใบใหญ่ด้วยการที่ไม่เสียประตูนานที่สุดคือ 853 นาที เริ่มตั้งแต่เกมในรอบน็อกเอาท์ก่อนจะเสียท่าให้กับนักของซามูเอล เอโตและก็ชูเรโน สปาเรติในนัดชิงดำในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นอาชาโมอากิยาน โดยกิยานเองก็ได้รับข้อเสนอการเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ในปี 2010 หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลกที่แอฟริกา โดยเขาก็พาทีมชาติกาหน้าหลุดเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย จากผลงานดังกล่าวทำให้ซันเดอร์แลนด์เองก็ดึงเขามาจากทางด้านของทีมแรนด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติของสโมสร 13 ล้านปอนด์แต่ว่า 2 ซีซั่นกับทีมแมวดำกียานก็ทำผลงานที่เลวร้าย ลงเล่นไปในสิ้น 37 นัดในทุกรายการเลยทีเดียว และสุดท้ายก็จะเป็นยูนิส มัชมูดนะฮะ มัชมูดยังเป็นนักเตะอิรักรายเดียวที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลดังกล่าวจากผลงานพาทีมซิลแชมป์เอเชียนคัพปี 2007 โดยเขาเป็นฮีโร่ในการซัดประตูโทน พาทีมคว่ำซาอุดิอาระเบียไปถึง 1-0 สุดท้ายแล้วมัชมูดเองกัปตันทีมชาติอิรัก ซึ่งในปีนั้นค้าแข้งอยู่กับทางด้านของอัฟการาฟา ในลีกกาตาร์ก็ได้ผลโหวตอยู่ในอันดับที่ 29 ในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมนักเตะที่เข้าสู่การชิงบัลลงดอร์นะฮะนอกจากโรนัลโดแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่นั้นก็จะมีพวกเขานี่แหละครับและตอนนี้ก็มีชื่อแปลกติดมาคืออดีตเด็กเก่าของแมนยูนะฮะก็คือแม็กโทมิเน่คนนี้นั่นครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ